สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการกสรนิวส์รายการดีๆที่จะนำเสนอข่าวสารของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานที่สำคัญในรอบสัปดาห์โดยในวันนี้ทุกท่านอยู่กับผมตามเรื่องเพชรมณีนะครับไปที่ข่าวแรกเลยนะครับเป็นเรื่องของการร่วมต้อนรับเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยครับ เมื่อวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบห้า นาฬิกา นายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานในการต้อนรับนายยูริยาวียาโฮเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐฟินแลนด์ประจำประเทศไทยและคณะซึ่งมีความประสงค์เข้าเยี่ยมคารวะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานในโอกาสเข้ารับตำแหน่งพร้อมทั้งหารือในประเด็นแรงด้านแรงงานระหว่างประเทศไทยและสาธารณรัฐฟินแลนด์โดยมีนายสุเทพชิตยวงศ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมต้อนรับและหารือในประเด็นดังกล่าวณห้องจตุมงคลชั้นหกอาคารกระทรวงแรงงานครับ ไปที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเป็นเรื่องของการมอบวุฒิบัตรและปิดการอบรมหลักสูตรครับ เมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบ นาฬิกานายอภิญญาสุจริตตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธานในพิธีปิดและมอบวุฒิบัตรให้แก่ผู้สำเร็จการอบรมหลักสูตรการพัฒนานักบริหารแรงงานเพื่อการเปลี่ยนแปลงระดับกลางรุ่นที่ สามสิบ โดยมีนางอุดมลักษณ์สอนสารีนางโสภาเกียรตินิรชารองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานพร้อมด้วยผู้บริหารกรมร่วมเป็นเกียรติในพิธีณโรงแรมถาวรบีชวิลเลจรีสอร์ทแอนด์สปาจังหวัดภูเก็ตครับไปที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเป็นเรื่องของการเปิดอบรมหลักสูตรการดับเพลิงขั้นต้นภายใต้โครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากใจกระทรวงแรงงานครับ เมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้า นาฬิกานายไพโรจน์โชติกเสถียรรองปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมหลักสูตรการดับเพลิงขั้นต้น โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใสรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวรายงานว่าการอบรมครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งในโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากใจกระทรวงแรงงานโดยได้รับความร่วมมือจากบริษัทปิ่นทองกรุ๊ปเมเนจเมนต์แอนด์คอนซัลแทนท์จำกัดซึ่งเป็นหน่วยฝึกอบรมที่ได้รับอนุญาตจากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานฝึกอบรมให้กับลูกจ้างในสถานประกอบกิจการภายใต้แคมเปญฝึกฟรีมีทักษะชนะอุบัติภัยใส่ใจแรงงานจำนวนสองรุ่นรุ่นละหกสิบคนซึ่งผู้เข้ารับการอบรมจะได้นำความรู้ที่ได้รับไปพัฒนางานด้านความปลอดภัยในการทำงานจนเกิดผลสัมฤทธิ์ของการลดการประสบอันตรายได้อย่างมีประสิทธิภาพต่อไปณมหาวิทยาลัยธนบุรีเขตหนองแขมกรุงเทพมหานครครับไปที่ข่าวต่อไปเลยนะครับเป็นเรื่องของการจัดมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ เพื่อกระตุ้นให้นายจ้างจัดสวัสดิการเพื่อเป็นการแก้ไขหนี้นอกระบบให้กับลูกจ้างครับ เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดงานมหกรรมส่งเสริมการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์ในสถานประกอบกิจการและรัฐวิสาหกิจ โดยมีนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวรายงานว่าการจัดมหกรรมดังกล่าวเพื่อส่งเสริมให้นายจ้างสถานประกอบกิจการได้พัฒนารูปแบบการจัดสวัสดิการให้กับลูกจ้างโดยการจัดตั้งสหกรณ์ออมทรัพย์เพราะเล็งเห็นถึงประโยชน์สำคัญในการแก้ไขปัญหาการเป็นหนี้นอกระบบของกลุ่มแรงงานเนื่องจากสหกรณ์ออมทรัพย์จัดเป็นสวัสดิการที่มุ่งเน้นบรรเทาความเดือดร้อนทางการเงินของลูกจ้างและให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยมีนายสุรชัยชัยตระกูลทองผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงานนางทิวันรัตน์อังกินันท์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานพร้อมด้วยนายสุทธิสุโกศลปลัดกระทรวงแรงงานนายไพโรจน์โชติกเสถียรรองปลัดกระทรวงแรงงานและผู้บริหารหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานณโรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่นเขตหลักสี่กรุงเทพมหานครครับ และในวันเดียวกันเวลา สิบสี่นาฬิกานายสุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานมอบหมายให้นายสุเทพชิตยวงศ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นประธานเปิดโครงการแรงงานพันธุ์ดีตามวิถีเศรษฐกิจพอเพียงณบริษัทแกมมาอินดัสทรีจำกัดเขตบางแคกรุงเทพมหานครครับโดยมีนางสาวอัมพันธ์ ทัววิทย์รองปลัดกระทรวงแรงงานนางอุดมลักษณ์สอนสารีรองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานร่วมในพิธีทั้งนี้นายอภิญญาสุจริตตานันท์อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวรายงานว่าโครงการดังกล่าวมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการจัดสวัสดิการนอกเหนือกฎหมายที่สามารถช่วยนายจ้างลูกจ้างมีภูมิคุ้มกันพึ่งพาตนเองได้ภายใต้สถานการณ์วิกฤตโรคโควิด สิบเก้า ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและร่วมกันฟันฝ่าปัญหาและอุปสรรคได้อย่างยั่งยืนโดยมีบริษัทแกมมาอินดัสทรีจำกัดเป็นต้นแบบที่ดีของสถานประกอบกิจการในการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้เป็นแนวทางในการจัดสวัสดิการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของลูกจ้าง โดยการจัดสรรพื้นที่ให้แก่ลูกจ้างได้ใช้ประโยชน์จากทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดมูลค่าด้วยการปลูกพืชผักสวนครัวเลี้ยงสัตว์สำหรับบริโภคและจำหน่ายให้กับลูกจ้างเพื่อเป็นการลดภาระค่าใช้จ่ายครับและเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนซึ่งกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานได้ตั้งเป้าส่งเสริมให้สถานประกอบกิจการอย่างน้อยจังหวัดละหนึ่งแห่งและในพื้นที่กรุงเทพมหานครอีกสิบแห่งได้นำโครงการนี้ไปดำเนินการให้เป็นรูปธรรมต่อไปครับ ข่าวต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการประชุมพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ครับ เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณากฎหมายแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาการขอปรับเพิ่มเงินค่าตอบแทนพิเศษรายเดือน ให้แก่พนักงานประปาส่วนภูมิภาค ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เสี่ยงภัยจังหวัดชายแดนภาคใต้ และการปรับปรุงประกาศคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ เรื่องมาตรฐานขั้นต่ำของสภาพการจ้างในรัฐวิสาหกิจ โดยมีอนุกรรมการภาครัฐ อนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง และอนุกรรมการฝ่ายลูกจ้างเข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูลชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ และในวันเดียวกันนะครับ เวลา สิบนาฬิกา นางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะทำงานจัดทำต้นทุนผลผลิตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อพิจารณาความเห็นชอบการคำนวณต้นทุนต่อหน่วยผลผลิต ประจำปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตามแนวการประเมินผล และพิจารณาให้ความเห็นชอบการเปรียบเทียบ และวิเคราะห์สาเหตุการเปลี่ยนแปลงต้นทุนต่อหน่วยผลผลิต ระหว่างปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง และปีงบประมาณ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานการจัดทำต้นทุนผลผลิตของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเข้าร่วมประชุมครับ ณ ห้องประชุมประกรณ์อังสุสินกรมพัฒนาฝีมือแรงงานครับ และในวันเดียวกันนะครับ เวลา สิบสามนาฬิกา นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อรับทราบคำสั่งคณะกรรมการสวัสดิการแรงงาน ที่ถูกฟ้องเพิกถอนคำสั่งต่อศาลแรงงานกลางของนายจ้างจำนวนหนึ่งราย และพิจารณาคำร้องตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบ ของสถานประกอบกิจการจำนวน สอง แห่ง มีลูกจ้างที่เกี่ยวข้องจำนวน ยี่สิบเก้า คน โดยมีนางอุดมลักษณ์สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยคณะกรรมการสวัสดิการแรงงานฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม ณ โรงแรม Royal Hill Golf Resort and Spa จังหวัดนครนายกครับ ไปที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ เป็นเรื่องของการจัดงานมอบของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จากใจกระทรวงแรงงาน และเรื่องของการขับเคลื่อน จี แอล พี เข้าสู่สถานประกอบการในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ เมื่อวันพุธที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบนาฬิกา ณ บริษัท เอ พี ซี บี Electronics ประเทศไทยจำกัด นิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา นายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดโครงการของขวัญปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กระทรวงแรงงานภายใต้แคมเปญ ฝึกฟรีมีทักษะชนะอุบัติภัยใส่ใจแรงงาน โดยมีนายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกล่าวรายงานว่า ของขวัญปีใหม่ที่กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน มอบให้แก่นายจ้าง ลูกจ้าง ในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้บูรณาการความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายด้านความปลอดภัยในการทำงาน จัดอบรมด้านความปลอดภัยให้ฟรีจำนวน สี่ หลักสูตร โดยมีผู้สนใจสมัครเข้ารับการอบรมจำนวน สามร้อย คน และสำหรับโครงการนิคมอุตสาหกรรมต้นแบบ ด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีหรือ Good Labor Practice หรือที่เรียกตัวย่อว่า จี แอล พี นะครับ ในนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ร่วมกับสำนักงานการนิคมอุตสาหกรรมบางปะอิน ผลักดันให้สถานประกอบกิจการที่ตั้งอยู่ในนิคมอุตสาหกรรม ได้นำ จี แอล พี ไปพัฒนาระบบการบริหารจัดการด้านแรงงาน ปัจจุบันนิคมอุตสาหกรรมบางปะอินมีสถานประกอบกิจการจำนวน หกสิบเก้า แห่ง และได้แสดงความมุ่งมั่นที่จะเข้าร่วมโครงการดังกล่าวแล้วจำนวน ห้าสิบเอ็ด แห่ง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดเก้าหนึ่ง ทั้งนี้กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ตั้งเป้าให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเดือนพฤษภาคมนี้ และจะประกาศให้เป็นนิคมอุตสาหกรรมต้นแบบ ด้านแนวปฏิบัติการใช้แรงงานที่ดีหรือ จี แอล พี ต่อไปครับ และในวันเดียวกันนะครับ เวลา สิบห้า นาฬิกา นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการปฐมนิเทศข้าราชการใหม่ ประจำปีงบประมาณ พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่หนึ่ง พร้อมทั้งให้โอวาทแก่ข้าราชการใหม่จำนวน เก้าสิบห้า คนว่า ขอให้ทุกคนมีปณิธานที่แน่วแน่ในการเป็นข้าราชการที่ดี นำหลักการสืบสานรักษาต่อยอด สร้างสุขวงประชามาเป็นแนวทางในการทำงาน นอกจากนี้สิ่งสำคัญต้องไม่เกี่ยวข้องกับการทุจริตคอร์รัปชัน และมีความรับผิดชอบในบทบาทหน้าที่ของตัวเอง มีระเบียบวินัย มุ่งมั่นตั้งใจในการปฏิบัติราชการ เพื่อประโยชน์สุขของประชาชน และพร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มภาคภูมิ เป็นแรงผลักดันในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ให้บรรลุผลสำเร็จตามเป้าหมายที่กำหนด โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยผู้บริหารกรมร่วมเป็นเกียรติณโรงแรมเอสรัชดากรุงเทพมหานครครับ ไปที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ เป็นเรื่องของการประชุมผู้บริหารองค์กร โครงสร้างต้นแบบองค์กรสุขภาวะครับ เมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เก้านาฬิกา นายสุรชัย ชัยตระกูลทอง ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดการประชุมผู้บริหารองค์กรโครงการสร้างต้นแบบ องค์กรสุขภาวะ โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ได้ร่วมให้ความรู้ด้านการขับเคลื่อนความปลอดภัยในการทำงาน เพื่อสร้างสถานประกอบกิจการต้นแบบองค์กรสุขภาวะ ในพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษหรือที่เรียกว่า อี อี ซี นะครับ โดยมีสถานประกอบกิจการเข้าร่วมจำนวน ยี่สิบสาม แห่ง ณ โรงแรมโนโวเทลมารีนาศรีราชา แอนด์เกาะสีชัง จังหวัดชลบุรีครับ และในวันเดียวกันนะครับ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที นายอภิญญาสุจริตตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน พร้อมด้วยนายธีรศักดิ์เงยวิจิตร รองอธิบดีผู้พิพากษาศาลแรงงานกลาง นางอุดมลักษณ์สอนสารี รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางสาวสุนาถหานเพียรพงศ์ เลขานุการศาลแรงงานกลาง พร้อมด้วยผู้บริหารกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน และผู้บริหารศาลแรงงานกลาง ร่วมหารือแนวทางความร่วมมือ และเปิดโครงการศาลแรงงานเคลื่อนที่ครั้งที่หนึ่ง เพื่อช่วยเหลือและอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนด้านแรงงาน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ให้บริการคำปรึกษาข้อกฎหมาย ไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง การรับฟ้อง ณ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกรุงเทพมหานครพื้นที่ ห้า เขตดินแดง ณ อาคารสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครพื้นที่ สาม เขตดินแดง กรุงเทพมหานครครับ และในวันเดียวกันนะครับ เวลา สิบสาม นาฬิกา นายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางอุดมลักษณ์สอนสารี นางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน ผู้บริหารกรม และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม เพื่อทราบผลการใช้จ่ายเงินงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และการดำเนินงานตามภารกิจด้านต่างๆ ของหน่วยงานในสังกัด ทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาค โดยผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทูลครับ และข่าวสุดท้ายสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ เป็นเรื่องของการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน การดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี เกี่ยวกับเรื่อง ซี พี ที พี พี ด้านแรงงานครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการขับเคลื่อน การดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับเรื่อง ซี พี ที พี พี ด้านแรงงานครั้งที่ หนึ่ง ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายสุทธิสุโกศล ปลัดกระทรวงแรงงาน นายอภิญญาสุจริตานันท์ อธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน นางโสภาเกียรตินิรชา รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเข้าร่วมประชุม เพื่อพิจารณาการจัดทำแผนงาน การดำเนินการเพื่อปรับตัวของส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง ตามข้อสังเกตของคณะกรรมาธิการวิสามัญในเรื่องการแก้ไขพระราชบัญญัติแรงงานสัมพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบแปด โดยไม่กีดกันคนต่างด้าว ในการก่อการจัดตั้งสหภาพแรงงาน ณ ห้องมิตรไมตรี สอง กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ ครับ และทั้งหมดนี้คือข่าวสารที่สำคัญในรอบสัปดาห์ของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารที่สำคัญของกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานครับ กสร Channel เปิดดูเมื่อไหร่ก็มีเรื่องใหม่ให้ชม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน